แดงพอแล้วแดง ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กลับไปเลยนะ
แดงพอแล้ว โอ้โหพวกคุณเลย แตกหมดแล้วมั้งเนี่ย
เสา แดงกลัว
ไม่เป็นไรแล้วนะ โอเคแล้วโอเคแล้ว เจ็บไหม ไม่รู้ โอ้โห
นิดหน่อยอะเสา
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวสาวไปส่ง
ขอบใจมากนะสาวที่มาส่งเราอะ
ไม่เป็นไรแต่ว่า แดงจะไม่แจ้งความจริงเหรอ
แดงขอปรึกษาพ่อก่อนนะ แดงไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นใคร มันอาจจะเป็นแค่โจรโรคจิตธรรมดาหรือเปล่า
แต่ว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ วันนั้นน่ะพี่จันเล่าให้ฟังว่า พี่เหลืองอ่ะก็เกือบโดนเหมือนกันนะ
หรอ
ใช่ก็เลยแบบอยากจะให้แดงอ่ะ ระวังตัวไว้ด้วยก็ดีนะ เป็นห่วงอ่ะ
อืม ขอบใจมากนะ เออ ที่เสาไปที่ร้านอะ เสาไปทำไมหรอ
จะไปหาพี่เขียว ไม่รู้ว่าอยู่ร้านหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ ถ้างั้น เราเข้าไปที่บ้านแล้วนะ ขอบใจมากนะ
โอเค แดง คือ ฝันดีนะ มันมืดมากแล้วอะเข้าบ้านเถอะ
ฝันดี ขับรถกลับบ้านดีๆล่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อีเสา แค่ชวนว่าแดงไปเที่ยวกันไหมแค่นี้ ก็ไม่กล้า ป๊อต ป๊อต ผิดหวัง
เพลงลำคำเขื่อนแก้วทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรง